ก่อนอื่นเลยเราเตรียมไข่มาค่ะ ไข่สามฟอง ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องมาก หลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยไปเล็กน้อยนะคะ พริกไทยก็ใส่ลงไป อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ
ไข่นะคะ ตีให้แตก บางทีถ้าหั่นเป็นชิ้นยาวๆเด็กๆอาจจะไม่ชอบ เราก็หั่นเป็นชิ้นสั้นๆแบบนี้นะคะ เราก็เอามาใส่ในถ้วยไข่ของเรา ต่อไปนะคะ แครอท แครอทหั่นฝอยนะคะ แครอทนะคะ หัวใหญ่เราหั่นเป็นฝอยๆ หั่นเป็นฝอยๆเสร็จแล้วเราก็สับให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะ เราเก็บยอดวอเตอร์เกสมา วอเตอร์เกสเป็นผักที่มีคุณค่าและมีประโยชน์มากมาย ถ้าเป็นใบๆแบบนี้เด็กอาจจะไม่กินนะคะ เราเอาต้นวอเตอร์เกสมานะคะ แล้วเราก็เด็ดเอาแต่ใบ ซอยใส่ลงไปเลย วอเตอร์เกส นะคะ แล้วซอย ซอยวอเตอร์เกสใส่ลงไป อ่า วอเตอร์เกสนะคะ ต่อไปนำกระทะมาตั้งไฟใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย น้ำมันนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะ ใส่นิดหน่อย เราเอียงกระทะนิดนึงนะคะ ให้น้ำมันไหลไปทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็นำไข่ที่เราเตรียมเอาไว้ ใส่ลงไป ให้ไข่สุกนะคะ เราจะใช้ฝาครอบไว้ เราใช้ไฟอ่อนๆ เราเหมือนกับลักษณะคล้ายตุ๋นไข่ไปเรื่อย เราจะไม่กลับด้านนะคะ ให้สุกแค่ด้านเดียว ให้สุกด้านเหลือง ด้านล่าง ด้านบน แล้วก็จะอบไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ไข่เราก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็ตักใส่จานเลยจ้า ช่วงที่เราฝาครอบนะคะ เทคนิคของเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เหมือนการตุ๋นไข่
วิธีเจียวไข่ให้เด็กชอบ เด็กคนไหนที่ไม่กินผักตอนเมนูของเรานี้ก็ทำให้เด็กกินผักได้ โดยเฉพาะ watercress บางคนก็อาจจะเรียก watercress นะคะอ่าผักสองอย่างนี้ชนิดเดียวกัน บางคนก็เรียกอาจจะเรียกราชินีแห่งผักนะคะ มีประโยชน์มากมายเลย ไปทำทานกันนะจ๊ะ